ฉันดูแล้วจะร้องไห้แล้วก็ดู MV ซ้ำๆใช่ปะคือเพลงเนี้ยมันมีความหมายมันคือเพลงเศร้าแหละทุกคนมันคือเพลงอกหักก็ได้เพลงเศร้าอะไรเงี้ยเป็นความรักที่แบบไม่ได้สมหวังแต่ก็มีความคิดถึง คนคนนั้นอยู่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเพลงเศร้าใช่ปะล่ะถึงแม้ว่าดนตรีมันจะดูสดใสมากๆอะไรเงี้ยแต่ความหมายของมันค่อนข้างเศร้าเพราะฉะนั้นแบบในตัว MV อ่ะมันก็จะต้อง เป็นเรื่องที่ ดูแบบดูเศร้าดูอะไรเงี้ยตามกับเพลงเพราะว่าถ้าเราจะสดใสทั้งเพลงแต่ว่าเนื้อเพลงมันเศร้ามากๆอ่ะมันก็จะค่อนข้างขัดกับภาพใน MV ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัว MV ก็จะเน้นเรื่องราวของแบบ ทำไมฉันอ่านทำไมฉันดูแล้วฉันรู้สึกมีความเศร้าเกิดขึ้นกับภาพหรืออารมณ์สายตาของคนที่อยู่ใน MV อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นตามเนื้อเพลงนั่นแหละคือตอนหนูเล่นใช่ไหม คือผู้กำกับเขาก็บีบว่าแบบอยากให้เป็น feel สายตาเป็นอารมณ์ประมาณไหนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบให้เล่นประมาณนั้นอะไรเงี้ยเราก็ลองก็เล่นดูมันก็เหมือนไปเล่นหนังเรื่องนึงเหมือนกันนะสำหรับ MV เพลงเนี้ยคือปกติแบบว่าอย่างเพลงอื่นๆอะที่แบบน่ารักสดใสอะเราไม่จำเป็นต้องคิดเนื้อเรื่องอะไรในหัวมากๆเลยเราแค่ใช้ความน่ารักสดใสอะ แล้วก็ยิ้มกับกล้องแย่แล้วโอ้ตกใจเนี่ยแค่เนี้ยคือพวกเราชำนาญมากอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ สำหรับตัวหนูอะคือหนูจะต้องเหมือนทำการแสดงนิดนึงอะคือมันต้องมีความ มี inner ของเพลงนั้นนะเข้ามาในตัวเราอะแล้วมันถึงจะแบบ คือมันเหมือนแบบเป็นงานแสดงเหมือนกันนะเพราะว่าผู้กำกับเขาก็จะมาบีบว่าอยากได้อารมณ์ประมาณนี้ในซีนนี้อยากได้เป็น feel นี้อะไรเงี้ย มันก็เหมือนแบบว่าเราได้เล่นหนังเรื่องนึงแบบหนังสั้นเรื่องนึงเหมือนกันกับ MV เพลงนี้ใช่คือก็คือแบบว่าก็เลยค่อนข้างแตกต่างกับเพลงอื่นๆที่แบบมีความน่ารักสดใสอะไรเงี้ยเพลงนี้ก็จะมีแบบ story ของมันอยู่ทำให้แบบว่าคนดูอะ ดูแล้วก็รู้สึกอินไปกับมันแล้วก็แบบบางคนร้องไห้อะไรเงี้ยเพราะว่าเนื้อเพลงมันก็อันนี้ด้วยแล้วภาพมันก็ส่งไปอีกมันก็เลยเป็นในเนื้อเรื่องเดียวกัน ไม่ใช่กระจกแบบ Believer ค่ะไม่ใช่กระจกที่เป็นกระจกสะท้อนตัวเองแต่เป็นประตูมิติมากกว่าอะไรเงี้ยคือใน story ของเพลงเนี้ยคือตอนที่ผู้กำกับเล่าให้ฟังอะคือประมาณว่า เขาก็สัมภาษณ์เราใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าตอนแรกที่ย้ายมาในวงเนี้ย ก็รู้สึกแบบปรับตัวยังไม่ได้เพราะว่าด้วยอายุที่ค่อนข้างห่างกับน้องแล้วก็แบบ เราก็เคยอยู่ที่เก่ามาแล้วเราก็ย้ายมามันก็มีความผูกพันนู่นนี่นั่นกับที่เก่าอยู่อะไรเงี้ยแล้วพอเรามาอยู่วงเนี้ยในช่วงแรกๆอ่ะเราค่อนข้างสับสนกับตัวเองแล้วก็รู้สึกข้างในว่ามันโดดเดี่ยวมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบทำไมฉันถึงรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนเดินอยู่คนเดียว อะไรประมาณนี้แล้วเหมือนเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนเป็นประตูเป็นซีนเปิดของ MV เพลงนี้ว่าแบบพี่ออมเดินคนเดียวบนสะพานอะไรเงี้ยแล้วก็หันไปซ้ายขวาไม่มีใครเลยเพราะว่าตัวเองอ่ะรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวมากๆแต่ว่าพออยู่ในวงนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แบบได้พบเจอได้รู้จักกับน้องๆมากขึ้นได้แบบทำกิจกรรมด้วยกันได้ไปทำงานด้วยกันได้เติบโตไปด้วยกันในระยะทาง2-3 ปีที่ผ่านมาหรืออะไร feel เนี้ย มันก็เหมือนเนื้อเรื่องที่แบบหนูเข้าประตูไปแล้วไปทำความรู้จักกับน้องๆแต่ละคนในแต่ละกลุ่มก็จะเห็นว่าในแต่ละกลุ่มอะที่เขาทำกิจกรรมด้วยกันอะจะมีตัวหนูอะไปร่วมด้วยตลอดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นไปปั่นจักรยานไปเล่นอะไรนะไอตัวจานบินอะจานล่อนแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่น ข้างชายหาดกับน้องคณิงชมพูหรือว่าไปนั่งกินไอติมกับน้องๆอะไรเงี้ย มันคือ story ที่หนูแบบว่า เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็เอาไปทำเป็น MV เหมือนกับว่าเราได้ใช้เวลาร่วมกันได้ไปกินข้าวด้วยกันได้ซ้อมเต้นด้วยกันได้ทำงานด้วยกันได้ไปเล่นสนุกด้วยกันในระยะเวลาที่แบบผ่านมาอะไรเงี้ยทำให้เราแบบว่าสนิทกันมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยเป็น MV เพลงนี้แล้วก็ อยู่ดีสักพัก ก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนน้องๆก็มันมีซีนตอนท้ายที่แบบว่ามันสนุกนะภาพนี้ทุกคนดูสนุกสนานเลยแล้วพอดีเงยหน้าขึ้นมาอีกรอบหนึ่งกลายเป็นว่าน้องๆหายไปหมดเลยอะไรเงี้ยแบบทุกคนหายไป เราก็เลยแบบ รู้สึกขึ้นมาว่าแบบหายไปไหนเราไม่อยากให้ สิ่งนั้นอะหายไปอะไรเงี้ยเราแบบพวกเธอหายไปไหนหรออะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากกลับมาโดดเดี่ยวเหมือนตอนแรกที่เราเดินอยู่บนสะพานคนเดียว อะไร feel เนี่ยแล้วก็สุดท้ายแล้วคือน้องๆอ่ะไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าทุกคนก็เหมือนรอเราอยู่ตรงจุดจุดนั้นแล้วก็แค่แบบว่า รอเราอยู่ตรงนั้นแล้วให้เราเดินไปหาเขาอะไรเงี้ยใช่ก็เป็นความหมายของ MV เพลงนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเราก็วิ่งเข้าไปใช่ไหมในประตูแล้วก็เป็นฉากตอนกลางคืนอะไรเงี้ย แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้ๆกับคือเพลงนี้มันเปิดมาในช่วงเวลาใกล้ๆกับวันเกิดของหนูด้วยซึ่งมันก็เป็น ก็คือสุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนน้องๆก็มามอบของขวัญให้เราอะไรเงี้ยแบบเป็นพี่ลีนาอะไรเป็นตัวแทนมามอบของขวัญให้แบบทุกคนมาร่วมแสดงความยินดีอะไรเงี้ยใช่ก็เป็นซีนแบบว่าซีนสุดท้ายอันนี้คือเรื่องที่เอาไปทำ story ซึ่งหนูไปอ่านมาหลายๆคนอะตีความไปเยอะมากกับ MV เพลงนี้ก็ขอบคุณมากแบบบางคนบอกว่า โอ๊ยมันแบบพี่ยอมจะนู่นจะนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็น MV แบบว่า พี่ออมจะ grad แล้วบางคนก็พูดอย่างนั้น <laughs> พี่ออมจะ grad แล้วมาส่งพี่ออมอะไรเงี้ยคือจริงๆ story อ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับการจบการศึกษาเลยแต่มันคือสิ่งที่หนูเคยเล่าให้ผู้กำกับฟังว่าหนูรู้สึกอย่างนี้แต่ตอนที่เข้ามาในวงแล้วพออยู่ไปเรื่อยๆแล้วได้ทำความรู้จักกับทุกคนอ่ะเรารู้สึกว่าที่เนี่ยแหละคือแบบที่ที่ฉันอยากจะอยู่ด้วยแบบตลอดไปอ่ะอยากจะแบบว่า อยู่กับพวกน้องๆตลอดไปอะไรเงี้ยมันคือเป็นคือจริงๆเป็น MV ที่ค่อนข้าง happy ending นะมันแบบว่าไม่ได้เศร้าแต่ว่าเออด้วยความที่แววตาในช่วงที่คุณคิดว่าเออฉันแบบโดดเดี่ยวหรอเลยนี่นั่นอ่ะมันต้องเป็นแววตาของ ความเศร้าไงมันก็เลยเป็นได้ feel นั้นออกมาอะไรเงี้ยเออบางคนก็ว่าพี่ออมไปแต่งงานขอโทษทานโทษค่ะ <laughs> ทานโทษฮัลโหล เอาอะไรไปแต่งงานก่อน ใช่ก็คือเนี่ยแหละหนูก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆ MV มันเป็น feel นั้นแหละ ใช่